ครับ
ผู้หญิงไม่ต้องเดินเข้ามาครับ ข้างหลังนั่งลงเลยนะครับข้างหลังนั่งลงครับไม่ต้องเข้ามานะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับผม เนี่ยยกไปแบบนี้เร็วมากครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน หลวงตาท่านก็จะไม่หยุดรอนานโอ้ได้กล้วยมาถวายเป็น เครือเลยนะครับเนาะ สาธุครับผม หลวงตาผ่านแล้วด้านหลังวางลงได้ครับ <laughs> ตัวเล็กนะครับเนาะ นะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมไปเรื่อยๆนะครับตลอดเส้นทางเลย นะครับ ยืดตัวตรงๆไว้นะครับ วางได้เลยนะพี่นะวางน้ำลงได้เลยนะครับหลวงตาผ่านแล้ววางได้ นะครับนี่ก็พี่น้องท่านรอ พี่ยกก่อนยกก่อน เนี่ยหล่นแล้วหล่นแล้วพี่ แล้วยกใหม่ครับ นั่นนะครับสาธุครับผม สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
วางโทรศัพท์ครับ
พี่วางโทรศัพท์แล้วมานั่งรอใหม่ได้เลยพี่เด้อ ครับผม นี่ก็สายวิบากครับ สาธุครับผม อันนี้พี่ไปไหนครับพี่
อ๋อพอดีจะไปเที่ยวครับพอดีขับผ่าน
อ๋อไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่
พี่ท่านนี้ไปเที่ยวเห็นอีกหนึ่งท่านว่าไปแข่งนะครับผมก็เลยถามพี่ดูนะครับ นะครับ ท่านก่อนนี่จะไปแข่งนะครับเนาะท่านนี้จะไปเที่ยวครับ <laughs> ครับ สายวิบากครับ สายรถวิบาก นะครับ อ๋อนี่ก็ คุณหมอกำลังจัดเตรียมพร้อมไว้แจกเด็กๆนะครับเนี่ย แจกเด็กๆแจก คนท้องนะครับ ผู้พิการ <laughs> นะครับผม นะครับเนาะ บางครั้งเด็กๆเยอะก็ให้คนละกล่องนะครับเนาะส่วนคนท้องคนแก่คนชราก็จะให้เยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องดูว่า นมได้เยอะได้น้อยนะครับญาติธรรมเนาะ นะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า ญาติธรรมตั้มดั้มซิ่งทุกท่านเลยนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ คุณหมอรับเลยสาธุครับผม สาธุสาธุครับผม อ่ะ จุดนี้จะเป็นมออย่างเดียวครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ามอเศรษฐีนะครับ บ้านมอเศรษฐี นะครับ หลวงตาธุดงค์มาถึงบ้านมอเศรษฐีนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ผ่านมาเมื่อวานนะครับมีบ้านอะไรเขาเรียกว่า บ้านทรัพย์น้อยบ้านทรัพย์มากนะครับเนาะ มาบ้านนี้เป็นบ้านมอเศรษฐีนะครับ ชื่อของหมู่บ้านนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับสาธุครับผม สาธุครับผม สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านเลยนะครับ คุณยายท่านถวายไม้กวาดสาธุอนุโมทนาบุญนะครับคุณหมอรับอีกครับ นี่นะครับ ถวายไม้กวาดนี่ได้บุญเยอะเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่า ด้านหน้าท่านก็จะได้ไปกวาดถนนนะครับ สาธุครับผม ด้านหน้ามองไปเห็นพี่น้องเราชาวต่างชาตินะครับเนาะ ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา สาธุครับผม น้ำเดี๋ยวมีด้านหลังรับเลยพี่เด้อ <laughs> หลวงตาท่านยิ้มเลยครับ นะครับ นี่
And now สาธุ
หลวงตาท่านเจอพี่น้องเราชาวต่างชาตินะครับท่านยิ้มนะครับเนาะ ก็ ท่านก็มารับพรเหมือนกันนะครับญาติธรรมเนาะ ก็ มองดูแล้วก็ นะครับงดงามครับงดงามเนาะเป็นจังไหน แบบไหนล่ะพี่น้องคือ ท่านก็มารับพรเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้คิดว่าหมู่บ้านจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเริ่มพี่น้องเราก็จะเริ่มห่างๆบ้างแล้วนะครับเนาะ น่าจะไปเยอะอีกทีก็ข้างหน้า
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม เอาโทรศัพท์วางด้วยนะครับจับน้ำอ้อยมาวางครับ
สาธุครับผม
สาธุสาธุสาธุ
คุณยาย มาเตรียมนมแล้วครับ
เอาหยิบน้ำอ้อยไป
อะไร
วางไว้ใช่ไหมน้ำนี่วางไว้ใช่ไหมคะวางไว้ค่ะเดี๋ยว
เอานมให้คุณยายเลยเด้อไป เดี๋ยวให้คุณหมอนำนมให้คุณยาย
นมให้ยายหน่อยแล้ว
มา เดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยวให้เพื่อนเอามาให้คุณยายก่อนมาเอานมมาให้คุณยายก่อน เอา
แล้ววางไว้ แล้วเอากลับไปเป็นน้ำหมด
สาธุครับผมนะครับ
แล้วพวงมาลัย
เป็นมงคลของหลวงตานะครับคุณยายครับผม เป็นมงคลของหลวงตานะครับญาติธรรม สาธุครับผม สาธุครับผมนะครับ วางไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีรถรับด้านหลังนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับนะผมจะ ถ่ายทอดให้ญาติธรรมไปเป็นช่วงๆเป็นระยะให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ